ตอนที่สิบเก้า งานเฉลิมพระชนมพรรษาองค์จักรพรรดินีช่วงกลางวัน เขตล่าสัตว์ ในราชธานีมีเพียงขุนนางและผู้ทรงตระกูลสูงศักดิ์เข้าร่วมได้ การล่าสัตว์กลางวันก็เหมือนกับการประลองวรยุทธ์ พระเจ้า นั่นไม่ใช่แม่ทัพเสี่ยวโหวหรอกหรือ แม่ทัพเสี่ยวโหวดูสง่าผ่าเผยกว่าบุรุษซะอีก ถ้าหากว่าเป็นชายก็คงดี แม่ทัพเสี่ยวโหวหรือว่าจะเป็นแม่ทัพเสี่ยวโหวเลี่ย ข้าได้ยินว่าราชโอรสซีเหลียหมายปองนาง ตอนสู้รบก็เพียงแต่ตั้งรับ ไม่บุกเหมือนว่าจะแต่งกับแม่ทัพหญิงคนเดียวของเป่ยหมิงซะแล้ว ราชโอรสสีเหลียงต้องการแต่งงานกับนางหรือ ชาติก่อนได้ยินว่าเซียวโหวเลี่ยแม่ทัพหญิงคนนั้นโดนสีเหลียงจับตัวไปแล้วไม่ยินยอม ท้ายสุดโดนประหารศีรษะแขวนไว้หน้าประตูเมืองหลายวันหลายคืน สภาพน่าเวทนานัก คนที่โดนฆ่าเป็นนางจริงหรือ เซิงอี้ เจ้าจัดงานได้ไม่เลวเลย วันนี้ลำบากเจ้าแล้วนะ วันนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาเสด็จแม่ เรื่องนี้ลูกเห็นสมควรแล้ว วันนี้อากาศดีเหมาะแก่การล่าสัตว์ ท่านทั้งหลาย โปรดเตรียมธนูในมือท่านให้ดี ให้ผู้คนได้เห็นฝีมือของบุตรธิดาของอาณาจักรเป่ยหมิง ท่านพี่ ท่านไม่ไปชมหรือเจ้าคะ ครั้งก่อนเรื่องงานสมรสท่านอ๋องอีรู้สึกเสียดาย และเปิดหูเปิดตาเรื่องท่านพี่ เหตุใดวันนี้ท่านพี่ไม่เสียโอกาสทำให้ท่านอ๋องอีจดจำต่อเจ้าคะ แน่ใจหรือ เขาจะคิดเช่นนั้นจริงหรือ จริงสิคะ หลายวันก่อน ข้าเฝ้าสังเกตท่านอ๋องอี ภายในดวงตาของเขายังมีเงาท่านพี่อยู่ งั้นเจ้าคิดว่าข้าควรทำยังไง ท่านพี่ หาโอกาสอยู่ต่อหน้าท่านอ๋องอี แล้วตอนนั้นก็ใช้แผนบุรุษช่วยหญิงงามสิคะ ส่วนเรื่องต่อจากนี้ท่านพี่ก็คงเข้าใจแล้ว ฮิฮิฮิ รีบตกหลุมพรางข้าสิ จะรีบไปตายซะ แซงทำเป็นใสซื่อบริสุทธิ์ สิ่งนี้ถือเป็นความคิดของนางสินะ วิชาการอ่านใจคนนี้ดูเหมือนว่ายังใช้ได้ แต่ทำไมครั้งก่อนข้าถึงไม่ได้ยินเสียงความคิดของซื่อคงจินนะ หรือว่าเขาไม่ได้คิดอะไร ข้าถึงไม่ได้ยิน ข้าไม่ไปดีกว่า ข้าไม่ชำนาญด้านวรยุทธ์ จะเสียหน้าท่านพ่อเปล่า ท่านพี่เป็นบุตรีคนเดียวของท่านแม่ทัพใหญ่ หากท่านไม่ไปจะต้องโดนผู้คนใส่ร้ายป้ายสี ยิ่งกว่านั้นต้องเสียหน้าในท่าน หนักเบาอย่างไรท่านพี่โปรดพิจารณาให้ดีนะเจ้าคะ
นี่นางจะทำเองงั้นหรือ
เจ้าหนูนั่นสิ ลูกเลี้ยงของท่านแม่ทัพใหญ่จะไปล่าสัตว์งั้นเหรอ ทำไมถึงเป็นนางล่ะ ทำไมคุณหนูสู่เซียเหยาธิดาแม่ทัพใหญ่ถึงไม่ไปล่ะ ไม่ดิ้นรนเพื่อตระกูลของตัวเองเลย ขี้ขลาดตาขาวไม่สู้ลูกเลี้ยงเลย เบาๆหน่อยสิ นางอยู่นั่นเดี๋ยวก็ได้ยินหรอก ได้ยินแล้วยังไงก็เห็นหน้าโง่เขา อย่างที่เขาลือกัน
ทหารเตรียมม้า ร้ายกาจนี่สู่ซีวี่ ดูสิ เจ้าจะมีแผนการอะไร ในป่า ผลงานเยอะเลย ล่าสัตว์ครั้งนี้ไม่ยากอย่างที่คิดแฮะ ไม่เจอกันนานหลายปี เจ้าทำให้ข้าเปิดหูเปิดตาไม่เบาเลยนะ ตอนที่ยี่สิบ ทำไมไม่พูดอะไรล่ะ หลายปีไม่เจอกัน เจ้าลืมข้าไปแล้วหรอ เสี่ยวโวเหลียง แม่ทัพหญิงหนึ่งเดียวแห่งเป่ยหมิง ใครจะไม่รู้จัก แต่ข้าจำไม่ได้ว่าเราเคยเจอกันมาก่อน เจ้าลืมข้าจริงๆด้วย เสียแรงที่ตอนเด็กๆข้าสอนวรยุทธ์ที่ท่านพ่อถ่ายทอดให้ข้าแสดงให้เจ้าดู ตอนเด็ก ข้ามีเพื่อนที่ฝึกวรยุทธ์จริงๆ แต่ข้าจำได้ว่าเป็นเด็กผู้ชาย ผู้ชายอะไรกัน ตอนเด็ก พ่อข้าชอบเลี้ยงข้าแบบเด็กผู้ชาย แม้แต่การแต่งกายก็ด้วย เด็กผู้ชายที่ฝึกวรยุทธ์กับเจ้า ถ้าไม่ใช่ข้าแล้วจะเป็นใคร ใครน่ะ พวกมันมาทางเจ้ารีบหนีไปซะ มองเอ็งอะไรอยู่รีบไปสิ ไป อาวุธลับ ตามมาแล้ว แย่ละ จะตกมาแล้ว โอรสทายาท ทำไมพระองค์ ไปคุยกันที่หลัง ตอนนี้พวกมันพุ่งมาตัวข้า กลุ่มคนชุดดำนี้เหมือนจะมีสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเพื่อจัดการกับข้า อีกกลุ่มปองร้ายองค์รัชทายาท คนที่ปองร้ายคือสูซีวี่ แต่ว่าใครจะปองร้ายองค์รัชทายาทนะ ฝ่าบาทกระหม่อมมาคุ้มกันช้า พระองค์ทรงลงพระอาญา เชิญท่านแม่ทัพเสี่ยวโวลุกขึ้นเถิด เรื่องราววันนี้ทรงลงหินข้าไม่ถือโทษท่านหรอก องค์รัชทายาทตอนนี้กับตอนที่อยู่ห้องเรียน บุคลิกแตกต่างกันลิบลับ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นบัณฑิตผู้อ่อนแอไม่นึกเลยว่า ท่านพี่ท่านไม่เป็นอะไรนะพะยะค่ะ กระหม่อมได้ยินเสียงต่อสู้กันแต่ไกล จึงรีบมาพบว่าท่านพี่รองโดนลอบทำร้าย เป็นความผิดของกระหม่อม มาคุ้มกันมิทันการ น้องสามอย่าได้โทษตัวเองเลย แม่ทัพเสี่ยวโวมาทันเวลาข้าไม่เป็นอะไร เรื่องนี้ไม่ต้องแตกตื่น วันนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของเสด็จแม่ อย่าให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ต้องวิตกไปเลย ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ต้องรีบลงเขาเถิดพะยะค่ะ ท่านพี่โปรดตามข้ามาด้วยกัน สตรีที่อยู่บนม้าผู้นี้ พี่รองโปรดนำนางลงเถิด พระองค์สถานะสูงส่ง หากมีใครพบเข้า ว่าพระองค์พาตัวสตรีผู้นี้ไปเกรงว่าผู้อื่นจะเข้าใจผิด เท้าของนางบาดเจ็บ สัญจรไม่ถนัดนัก แค่นั่งม้าเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรหรอก แต่ว่า น้องสามไม่ต้องพูดอะไรหรอก ข้าเป็นองค์รัชทายาท หากเพียงอิสตรีเข้าใกล้ก็ไม่ได้ คงจะวิตกเกินไปละมั้ง ท่านพี่รองโปรดอย่าบุ่มบาม สตรีนางนี้เคยสมรสกับข้ามาก่อน แต่ยังไม่ได้มีพิธี เสด็จพ่อก็มีพระราชโองการสมรสให้นางกับน้องเจ็ด ท่านพี่รองทำเช่นนี้ เห็นว่าไม่ควร สูเสี่ยวจะมีความสัมพันธ์มั่วระหว่างพี่น้องเช่นนี้ เจ้าคิดจะทำอะไร หรือว่าเพราะบิดาเจ้างั้นหรือ ข้าเคยคิดว่าเจ้าเป็นสตรีผู้เพียบพร้อมกิริยา ไม่นึกเลยว่าเจ้าจะลดคุณค่าของตนเช่นนี้ น้องสามเป็นถึงราชวงศ์ผู้สูงศักดิ์โปรดระวังคำพูดของเจ้าด้วย เดี๋ยวคนอื่นจะหัวเราะได้ ไป องค์รัชทายาทซื่อคงหยวนหมิง